มันคือท่อในตำนานเลยนะนี่รู้จักไหมนี่ฮะ
รู้
สมัยก่อนเขาฮิตฮิตกันนะเวฟนี่แหละใส่เวฟร้อยนี่แหละใส่ โอ้โหเอ็นดูล้าน ไปแล้วกู
โอ้โห อยากเฟี้ยวเลย
บอกหน่อยมึงกล้าขี่น้ำมันวะ โอ้
เฮ้ย
ยางแตกวะ
ยางแตกครับ
โอ้โหมาแล้ววะ
Girl, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, they, oh, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl.
เริ่มสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel First START นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวท่อแต่งหรือว่าท่ออะไรเนี่ยเป้อ ท่อไอเป้ออีกแล้วนะทุกคนนะ มาเป้อมันคือท่ออะไรเป้อ
ท่อเอ็นดูล้าน
เอ็นดูล้านนะไปได้ไปยังไงนี่
เพื่อนเอามาขาย
โอ้โห มันคือท่ออะไรนะเพื่อนเอามาขาย
เอ็นดูล้าน
มันคือท่อในตำนานเลยนะนี่รู้จักไหมนี่ฮะ
รู้
สมัยก่อนเขาฮิตฮิตกันนะเวฟนี่แหละใส่เวฟร้อยนี่แหละใส่ โอ้โหเอ็นดูล้าน เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันมีขายไหมวะเปื่อ
ไม่
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
อันนี้มันอยู่หน้า
มันก็จะหายากอยู่เนาะเออเปื่อได้มาเท่าไหร่นะ
100 เดียว
100 เดียว กับใครซื้อกับใคร
กับเพื่อนอยู่บ้านธาตุ
เพื่อนอยู่บรรทัด โอ้ เออดีกว่าไอ้ท่ออะไรโยชิมึงอ่ะ300อ่ะ <laughs> เออ สุดยอดสุดยอดเสียงเป็นไง ถูกใจไหม
ดังกว่าโยชิ
ฮะ
ดังกว่าโยชิ
ว้าวคอท่ออะไรก็มาแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่
คอท่อนี่เป็นคอท่ออะไรนี่
คอของมันท่อพิชาติ
ท่อพิชาติท่อใบ
พาหมก
ผ่าตลาดเลยนะใบนั้น เออมันใส่ด้วยกันก็คือ100นี่ก็คือมาเดี๋ยวไปบ่ เออคุ้มค่าอยู่ใช่ไหม
ผมอยู่
เออ
คอมีอยู่
ฮะ
คอมีเอง
โอเค เดี๋ยว เยส อะไรมันมีข้างในมันมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตะเกียง
มันมีใยแก้วไหมนี่หรือว่า
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีเลย เพียวๆเลยใช่ไหม
มีแต่ตะแกรง
มีแต่ตะแกรง โอ้ยไปหาใส่ใยแก้วด้วยมันค่อยจะเสียง
นุ่ม
เออมันค่อยจะเสียงนุ่มดู
พี่เขาเอาอยู่
<laughs> อะไรนี่เป้อไปเอาอะไรมาติดนี่ ฮะ โอ้โหแต่งไว้ขี่เล่นเย็นๆ
เย็นไข่
<laughs> เออดี
ยืมไปจังพังกูซ่อม
โอ้อันนี้ยังอยู่ดียังอยู่ดี เออว่ะแต่ว่าวันนี้เรามา รีวิวท่อนะทุกคนนะฉะนั้นแล้วเป้อมาสตาร์ทฟังเสียงได้ไอ้น้อง
ต้องกระตุก
ฮะ
หรือว่าจะดึงล้อ
กระตุกเหรอ
ก็ได้
ดึงล้อดีกว่ามา ต้องใช้ผู้ช่วยไหมนี่
ไม่
<laughs> ท่อเอ็นดูล้าน นี่สตาร์ทมือ
พี่โน่เบิ้ลนะ
<laughs> โน่ช่วยมันหน่อยโน่ สตาร์ทมือเดี๋ยวเดินเบาก่อนเดินเบาได้ไหม นี่เหรอ โอ้โห เป็นไง
ใส่เกียร์ว่าง
<laughs> เดินเบา ประมาณนี้เลยนะ นี่แหละเบิ้ลนิดเบิ้ลนิดหน่อยนิดหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกระตุกใหม่ สตาร์ทมือใหม่เอาช่วยมันหน่อย <laughs> ช่วยมันหน่อย <laughs> มือ
เดี๋ยวเบิ้ลไว้ก่อน
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
อีก
เฮ้ยเฮ้ยระวังมือนะเฮ้ย
ว่างแล้ว
เบิ้ลนิดหน่อยเบิ้ลนิดหน่อย โอ้โห เสียงแม่ แบบจำปอกเด้จำปอกเด้ โอ้โหโคตรลั่นเลย มาเปิ้ลเดี๋ยวปิดเสียงก่อนปิดก่อนปิด
ไม่ตัดนะเบิ้ลเมื่อกี้ทำไมตัด
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปลองขับไปด้วยเนาะ ไปต้องไปโชว์ skill หน่อยเนาะ เป็นไงท่อใหม่ขับดีไหม
ดีเหรอ
อันนี้เป็นใบที่อะไรนะ7
มั้ง
รู้สึกว่าจะเป็นใบที่6ที่7นี่แหละโอ้โห มันจะเยอะไปไหนโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับ แล้วก็ถ่ายไปให้ดูด้วยว่ามันจะเสียงเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปโชว์ skill การขับท่อใหม่ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ไอ้เปอร์นะฮะออกตัวไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวจะให้ออกตัวเดี๋ยวฟังเสียงท่อเอ็นดูล้านมันจะเสียงยังไง อันนี้เปอร์ ออกตัวโหดดิไอ้น้อง <laughs> โอ้ย บักเปอร์ <laughs> อย่าแก้ตัว มาแก้ตัวมา เอาใหม่ ไม่เสียเวลา
ลื่นรถเนี้ย
<laughs> อะไรนะรถมันเป็นอะไรนะ
พัดลื่น
ราคาลื่น เอาแก้ตัวใหม่เอา ขอแบบเด็ดๆหน่อยเด็ดๆหน่อย ไปตรงนู้นเหรอใช่ปะ
ออกได้เฉยไหม
ชัวร์ไหม เอาเด็ดๆนะทีนี้เอาเด็ดๆนะ เอาเด็ดๆเลยนะ Three, two, one, go! <laughs> ไปแล้วกู <laughs> ถูกใจถูกใจ เสียงท่อแม่งอย่างแรงเลย เอา <laughs> กลับมากลับมา ไปไปไป ไหนขอที่เด็ดดิยกล้อได้ไหมวะ ที่เด็ดดิที่เด็ดดิยกนิดนึงได้ไหม ยกนิดนึงได้ไหม
พัดลื่น
<laughs> เย็ดเย่โอ้ไม่ได้ไม่ได้รถมันคันลื่น
เนี่ยฉากเนี่ย
ไปไปไป โอเคโอเคไป ท่อเอ็นดูล้าน ขี่ออกหนามันหรือว่าขี่น้ำหลังสิก็ได้นะขี่ออกหนาเนี่ยก็ได้ ไปแล้วกู ขี่ออกหนาเนี่ย โอ้ โคตรสุดเลยครับ เออ อย่างเฟี้ยวเลย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ แม่ขอที่เด็ดหน่อยที่เด็ดหน่อยจะปิดคลิปแล้วดิที่เด็ดหน่อย โคตรเฟี้ยวเลยครับ เอาแล้ว โอ้โห มีที่เด็ดอีกไหมนี่ มีที่เด็ดอีกไหมนี่ จอดก่อนจอดก่อนดับรถก่อนเรา จอดรถคุยกันก่อนปิดรถเลย โอเคเป็นยังไง ถูกใจเลยใช่ไหม ไปทำรถมาใหม่ได้เดี๋ยวมันยกล้อไม่เดี๋ยวยกล้อไม่มันว่ะ เออไม่เหมือนเดิมว่ะ
เมื่อกี้ไปขับรถเล่นมา
เออ
ไอ้เครื่องมันร้อนมันคลัตช์ไม่จับ
เหรอ ไปทำมาใหม่เฮ้ยนี่ดูดิโอ้โหตูด ระเบิดเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนทรงแล้วนี่หว่าไม่ใช่ตอนนั้นเป็นทรงเชงใช่ไหม เอาทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทรงเดิมวะเปิด
ใส่เฟรม
เหรอตอนนั้นมันไม่ได้ใส่วะ มันต่ำลงไหมนี่ ข้างหลังนี่
ไม่
เหรอ
เปลี่ยนโช้คมังกี้ใส่
เหรอเมื่อตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็นทรงเชงเลยนะอ๋อเมื่อตอนนั้นมันไม่ได้ใส่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ตูดระเบิด
ไม่ใส่นี่
โอเค อันนี้ก็เป็นท่อเอ็นดูล้านนะ เออได้แต่ปลายมา100 เดียวเสียงแม่งสุดยอด โอเคนะครับหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไป let's go อ๋ เอา ไปหลบรถด้วย ไป เย็ด เฮ้ยบักนิดหน่อยไหมบักนิดหน่อยไหม บักนิดหน่อยพี่กล้าขี่น้ำมันมา โอ้ บักนิดหน่อยพี่กล้าขี่น้ำมันมา โอ้ ยางแตกว่ะ
ยางแตกครับ
โอ้โหมาแล้วว่ะ
ตัวเบามาขับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ตัวเบามาขับกลับบ้าน
ไหน ไหน ไหนตรงไหน ว่าแล้วเป็นยังไง ตกใจไหม นึกว่าโดนยิงว่ะเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงตอนมันยางแตกเป็นยังไง
เสียงดัง หาเรื่องเสียเงินอีกแล้ว แสบบ้าน